สบายดีเด้อพี่น้องยังจือยังจำได้บ่นี่นะ ลืมกันเบิดละบ่ ฮะลืมส่องเจซีรีโอละบ่พี่น้องสวัสดีเด้อสวัสดี
มันตายแล้วเดี๋ยวว่า เดี๋ยวมันตายแล้วมันฟื้นแล้วเหรอ
พื้นฟื้นกลับมาแล้วเด้อพี่น้องมันฟื้นกลับมาแล้วตัวเอสขึ้นแล้วเด้อพี่น้องจังได้ก็ฝากในเด้อส่องเจซีรีโอเด้อพี่น้อง
จ้า พี่น้องจังใด เบิ่งช่องใหม่ให้แน่จ้าอันนี้เขาก็สิได้มื้อนี้ล่ะจ้าเขาก็ยืนยันไปมันตายแล้ว
จังได้ก็ฝากในเด้อพี่น้องฝากดูฝากซุ่มฝากติดตามในเด้อ
มื้อนี้แม่เสี่ยวมาลากับมาซอยคือกันกับสาววันพี่น้องเลย
มื้อนี้มีแขกพิเศษมาเด้อพี่น้อง
มาแบบ จนเจซีเก็บเอาไปฟันนั่งมาแล้วนะเขาไปห้องเพลงอยู่ในห้องปุ่นบุ้งเมื่อ
ยังจือยังจำกัน คิดว่าไพ่ห้องเพลงอยู่ในห้อง
มาวันนี้จนวัวเชือกขาดค่ะสวยจนวัวขาดนะคะ ไปมัดคือเก่าพี่น้อง
ดีใจเด้อพี่น้องดีใจน้ำข่อยพอสั่ง ตัวเอสขึ้นแล้วพี่น้อง
มัดเข่ามัดเข่า
มามัดข่าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาฟังลำกรอนไปแล้วกัน
ฟังล่ำไปน้ำพี่น้อง
นี่แหละจ้ะพี่น้องมัดเข่ากะ อันตัดเมื่อเช้านี่แล้วก็มัดเลยเพราะว่ามันกรอบเลยบางในของ
มี
มันกรอบแห้งแล้ว
มีพี่ๆเพิ่นก็ถามมาว่า ซ่องเจซีรีโอคือบ่เห็นลงคลิปเนาะส่วงนี่โอ้ยตัวเอสตึงขึ้นไหมพี่น้อง
ให้ด้วยจ้า
มันพักผ่อนไปแบบ <laughs> สองเดือนเลยพี่น้อง
สองเดือน
เพิ่นเมื่อยเพิ่นก็เลยพักผ่อนไปสองสามเดือนพี่น้องมื้อนี้ก็คือว่า เป็นมื้อดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะอืม
นอนอน
ตัวเอสขึ้นเนาะ ก็ดีใจจังไดก็ฝากเด้อพี่น้อง
มึงแน่อันมึงนี่ตาย
อย่าเผาลืมกันเด้อ
ตายนะพี่น้องนะ
ฝากเขามาเบิ่งมาส้มให้แน่พี่น้อง
ว้าย โอ้ยแล้วมีม่วนด้วยสู ไปได้อีน้อยม่วนบ้าหูเข่า
คือบ่เห็นม่วนบ่เห็นเด้งหยังแม่เสี่ยว
บ่ม่วน
เจ้าบ่ม่วนบ่
ม่วนหายังหุบเข่า
เจ้าบ่ม่วนบ่
มาเมื่อไรก็ให้หุบเข่าหุบเข่า
พูนพี่น้อง
ไปไปสัมภาษณ์
<laughs> ม่วนม่วนพี่น้องถ้าไผบ่ได้เบิ่งถือว่าพลาดเด้อคลิปนี้เด้อ อืม <laughs>
ไปเลยสบายดีเด้อ
เห็นบ่พี่น้องม่วนน้ำข่อยบ่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อไผอยากเต้นไผอยากเต้นไผอยากฮ้องไผอยากมัดเข่าก็มาเด้อ อีหยังนี่
จังหวะมันให้เฮ้ย
จังหวะมันให้เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยาวยาวยาว
อยากสิกินไก่ได้แล้วมัน
ถ้าผู้ใดอยากเต้นนำเขามาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นเนาะเฮ้ยเห็น
เฮ็ดหัวหมดจริงจังจังดิเฮ็ดเล่นเฮ้ย เอาก็เฮ็ดไปนำหัวไปนำ
หัวเขาบังคับเพิ่นเต้นน่ะนะ
ข่อยก็เฮ็ดแล้วก็หัวไปนำเด้อล่ะเออเฮ็ดจังได๋สั่งเฮ็ดหน้านิ่งๆบ่
เฮ็ดนิ่งๆไว้
บ่ได้อ้อยบ่ได้อ้อย มาพี่น้องมามามา
มาเต้นกับจริงจัง
มาเต้นซอยแน่พี่น้องมามัดเข่าซอยแน่
เฮ้ยมาใส่
บัดบุบัดเปิ้นแสดงเอาหายไปฟังอะนะหัวว่าซั่น เพิ่นบ่จริงจังอะ
จริงจังได้
ยาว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 พี่น้องพี่น้องยาวยาว เมื่อยกับยาวพี่น้อง โอ้ยมวนเด้ฝุ่น ฝุ่น
ม่วนแต่
เมื่อยหาต้ม
<laughs> มวนหรือเมื่อยแม่เสียวมามัดเข่าหน้าเสียวนั่น
เมื่อยบ่เสียว
อืม
ม่วนเสียวเสื้อแห้งทั้งมวนทั้งเมื่อยทั้งแห้ง
ไม่เอาจ้า
<laughs> คันสั่นกับมัดคำคำแม่เสียวมัด ค้นให้แล้วแม่เสียว
เอาเฮ้ยเขาตัดนั่นนี่เฮ้ย กับหัวกับหางใส่กัน
โอ้ตัวนั้นมันเกี่ยว
พ่อจะว่าอันนี้มันเห็นโทษเห็นโทษ
ฮะ
อันนี้นะเกี่ยวน้ำตันน้ำมันบ่เท่าบ่
อันนี้อันนี้คือเกี่ยวมือเศร้านี่เด้
อันนี้คืออันเกี่ยวมือเช้า
เกี่ยวมันกรอบเบิดเลยเนาะ
เฮ็ดให้มันชื่อเฮ็ดให้มันสมชื่อมันชื่อท่อมมาได้ช่วย
ฮะ
เฮ็ดให้มันสมชื่อท่อมมา
จ้องอะไร
เฮ็ดให้มันสมมึงซื้อท่อมมาอีปราบ
<laughs> มึงก็ได้นะ
พอแล้วหาเงิน
หาเงินซื้อทำแล้วเถอะ
มวนเด้
กูย่าน
เป้าขาดน้ำไหน
กูย่านนั้นน้ำท่อมจวกออกปากเลย
เสี่ยวกับตาดีดีเฮ้ย ชอบมึงไปหีกูแล้วอีนี่เดี๋ยวมึงว่าอะไรเดี๋ยว เห็น กูแล้วไม่ได้เห็น เออ
โอ้ยเจ็บท้องนะโอ้ยพี่น้อง
หากินนะ
บังเอิญตาขวัญไปเห็นไหมพี่น้อง แนมแม่เซียวก็ต้องแนมให้มันเบิดทุกส่วนเออ
เฮ้ยมีการมา อันเปิดคลิปมาว่าพี่น้องตามไม่เที่ยวคนมาจอยนี่ เข้า มาอีหลีเอ้ย
คอยฮู้ยังคอยก็เอิ้นแม่เซียวคู่มือเลยในคลิปนั่นเอิ้นยามใดก็มายามนั้นบ่เอิ้นก็บ่มา
ปากศักดิ์สิทธิ์ไร
เออ
<laughs>
มันคืออ่อนกันแท้บาดนีเพลงนะกะ
ไปนั่นใหม่ดู ไปเปลี่ยนเพลงใหม่ดู
ดนตรีนะกะจักอีหยังอีหยาปลกปกเป้ง
พี่น้องอย่าหนหวยนำเด้อ
บ่มันเสียงนั่นซื่อ อ่ะยังพระเจ้าก็ไม่เที่ยว อ้าว เฮ็ด อย่าหยุด <laughs> เดาจนเป้าขาด <laughs> พระเจ้าก็เห็นดีดีบ่
ตอนเพิ่นตีลังกาน่ะเด้
เออตอนมึงตีลังกานั้นมันแตกมันเยอะ
บ่แม่นตั้งแต่บุญโอ้บ่แม่นตัวนี้เนาะ
ตัดก็ตัดบ่ขาดบ่ห้าตับใส่บ่
เออตามพัฒนาน่ะบ่ขาด
ไงดิ
ไหน
เราบอกว่ากูมียังดี
เพราะว่ามันมีหญ้าน่ะมันตัดยาก
คือขี้มูกไหลวะ กาดำเอ้ย กาดำเอ้ยเจ้าไปเหียงอยู่ใส่นอล่ะ ก็ขี้มูกย่อยแง่ๆอยู่วะ โอ้ยเฮ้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 
หมอลำเรื่องบ่เนี่ย
บ่มันเป็นลำก่อน
เฮ้ยหมอแรงหมอลำเรื่อง
ลำก่อน
ไปบ่
โอ้ยบุญบ้านกูปีนะโอ้ยเดือนนะ
หมอลำเรื่องหมอแรงอยู่ไส
เอาโนนพาย โนนพาย โอ้ยข้าไปแต่มึงน่ะบ่ได้มานะ
อยู่นี่ก็มีบ่ลำเรื่องนะว่าเธอเดือนไฟมันจะแปดเดี๋ยวบ่
นี่บ่
ไปเที่ยวไปนะ
โอ้ยเจ้าไปแล้วเจ้าต้องอยู่กับนางให้ได้นะ
โอ้ย
ทอดแจ้ง
จักไผไรสิชวนไผกลับ
เออคอยลาบแล้ว เจ้าเป้า
<laughs>
ที่เราแท้ๆมันยังหลาบ
เออ
ขนาดเสี่ยวอะบ่
คันนางไปแล้วนางบ่ได้อยากมาเด้อนางเต้ยอยู่
หัวใจเพิ่นมักหมอลำแม่แม่เสี่ยวนั่น ถ้าได้เบิ่งหมอลำนี่คือแบบว่า มันเข้าอยู่ในเส้นเลือดเนาะ บ่ได้อยากกลับถ้าได้เบิ่งหมอลำฮะ
ไปเบิ่งหมอลำนะมึงแลกใบเช้าไปโลดมึงจะปอนไปร้อยมันเบิดไว้
เหรียญสิบก็ได้
ไปจ้า เฮ้ย
ฮะ
ว้าวตามตรงเด้อคันให้ใบเช้ามันอายเขาอาย
บ่สมศักดิ์ศรีนะ
บางทีให้ยังเช้าบาทยังประมาณนี้ไม่คิดนะ
บ่สมศักดิ์ศรีนะ
ให้เช้าบาทเออ
แม่นนั่นแหละ อืมแม่นความเล่านั่นแหละ
เคยให้สูงสุดอ่ะห้าร้อย
โอ
ที่เดียวนะใบห้าร้อย
้ย เป็นแม่ยกนะเจ้า
<laughs>
เจ้าเราเป็นแม่ยกได้แล้วเลย
แต่งหน้าแต่งตาไปอย่างงามๆเนาะใส่สุดไปอย่างงามเต้นหน้าเวทีเพิ่นไปยืนแบ่งซ่าเอาเพิ่นก็อายนะเอาแม่แม่เสี่ยวมา
ความเศร้า
โอ้ย
แล้ว
เฮ้ยเขาเคยใส่ชุดอันนั้นไปเนาะไปมึงไปมึงบ่ได้ไปบ่วะ
อยู่ใส่
ใส่ชุดบนลำเลือกไปแข่งกับเขาน่ะ
โอ้ยก็ไปบ้านโน้ตเทียนน่ะดิ
เออปกติแต่งชุดลำเลือกไปนั่นน่ะ
เขาให้ขึ้นห้านบ่
บ่ไปคือไปเต้นหน้าเวที
ไปเต้น
เต้นหน้าเวทีอะนะอ่า
ใส่ชุดละลาก
พวก
ไปค้นเบิ่งนั่นอ้าวหมอลำอีกบ่นี่เขาว่า
คนน่ะเบิ่งอยู่ลุงบ่อยเบิ่งอยู่เทิงซ้ำบ่
เออ
คนเบิ่งพวกเพิ่นบ่
เออชุดอันพวกกันไปเบิ่งหมอลำน่ะเลิศกว่าพวกหมอลำ
คิดว่า คิดว่าเขาเซิ้นขึ้นหน้าเวทีเทิงบนเวทีพุ่น
บุญนะบุญปีนี้นะก็มีหมอลำเฮ้ยมึงทำสียาว
ใส่
บ้านกูและเดือนหน้าเนี่ยวันที่เจ็ดเดือนหน้า
เดือนหน้าก็มีบุญเด้อพี่น้องบ้านคึมสว่างเด้อบุญกองเขาเด้อมีหมอลำเด้อพี่น้องจังได๋ก็มาเด้อผู้ใดอยากเบิ่งหมอลำผู้ใด
ไปหน้าเวที
ใจมักหมอลำพี่น้องถือใจไม่เสียมาล่าข่อยแล้ววันนี้
จะได้กับหมอลำจ้ะนี่ชั่วโมงบ่แล้วเฮ้ยบ่ได้กินเมื่อ
หมอลำ
โอเคเนาะพี่น้อง
เขาเขาแหลกเขาให้ข่าวมึงนะคะ
เฮาก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องจังได๋ก็ฝากหน่อยเด้อพี่น้องฝากช่องเจซีรีโอหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยฝากดูฝากส้มฝาก
ซื้อไม่เขาบ่ได้กินน้ำเขาเฮ้ย โอ้ยกินประมาณเป๊กสองเป๊กแหละแต่กูแจ้งเห็นว่ามันเหลือในขวดกับให้เขา
ทุกๆอย่างนะพี่น้องเนาะไปละพี่น้อง
ไปไว้มางาน
สวัสดีครับผมอีเท้าโอ้ยอีเท้า <laughs> เท้าฝากส่องเจ้าแน่เท้า
ฝากช่องยังช่องคอดบ่จังได้กระฝากนะเด้อช่องใหม่กลับมาแล้วจ้ามาถ่ายใหม่จะได้เบิ่งให้ได้เด้อจ้าพี่น้อง
<laughs> เพราะว่าเพิ่นเพิ่นพักผ่อนไปสองสามเดือนนะพี่น้องเอ้ย
สองเดือนยิงแขวค่ะ
เพิ่นหญิงแขวสองเดือนเพิ่นก็กลับมาแล้วบัดนี้
เอายังยูทูบเขาก็อนุญาตจ้า
โอเคนะพี่น้องไปแล้วพี่น้อง
เขาก็เพิ่นเพิ่นส่งตัวเอสมาให้
<laughs> เพิ่นอีโตนเพิ่นสงสารแหม่เพิ่นก็เลยส่งตัวเอสมาให้พี่น้อง